สวัสดีค่ะ วันนี้ TOWAI Thailand จะมารีวิวสินค้าที่มีชื่อว่า สปริงเกอร์ใบบัว รหัส สามศูนย์ห้า แอล ที มีขนาด สี่ หุน สินค้าเป็นวัสดุเกรด เอ อัตราการไหลของน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสามร้อย ลิตรต่อชั่วโมง แรงดันที่เหมาะสมของสปริงเกอร์ใบบัวตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม บาร์ ขึ้นอยู่กับแรงดันของน้ำ รัศมีกระจายน้ำครอบคลุม สามถึงห้า เมตร คุณสมบัติของสปริงเกอร์ใบบัว สามารถฉีดพ่นน้ำได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นละอองน้ำสม่ำเสมอ น้ำกระจายได้ทั่วถึงทุกต้น เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่ สนามหญ้า พืชผักสวนครัว โรงเรือนเพาะชำ โรงเรือนเพาะกล้า อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมสินค้าใหม่ๆได้ที่ทาง TOWAI Thailand ของเรานะคะ